สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมสวนอีกแล้วนะคะ มาแอบดูกุหลาบ กุหลาบที่กำลังจะเบ่งบานนะคะ มีดอกแล้วค่ะคุณผู้ชม ออกดอกสองสามดอกละ อันนี้ดอกที่ติดต้นมาตอนลงดินนะคะ นี่ วันนั้นเราลุ้นว่าจะเป็นกุหลาบสีแดงนะคะคุณผู้ชม แต่จริงๆเขาคือกุหลาบสีชมพูเลยค่ะ ชมพูชมพูเลยนะคะ แสดงว่าที่ร้านขายต้นไม้เขาเอากุหลาบสีชมพู แล้วก็กุหลาบแดงไว้ในโซนเดียวกัน แล้วก็เป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็กุหลาบอื่นๆน่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทต้นละนะคะ อันนี้ซื้อมาสามต้น แล้วก็ว่ากุหลาบแดงหนึ่งต้น กุหลาบสีชมพูหนึ่งต้น แล้วก็กุหลาบที่มาลุ้นสีสันที่บ้านนี้อีกหนึ่งต้น ที่ไหนได้พอมาปลูกลงดินแล้วเธอบาน เธอออกมาเป็นสีชมพู นึกว่ากุหลาบแดงค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอเป็นสีชมพูที่สวยอยู่นะคะ นี่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะให้ผลผลิตให้เราเห็นสีสันแล้ว นี่กุหลาบนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอก เดี๋ยวไปชมสวนกันวันนี้ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าชมสวนกันค่ะวันนี้ นี่คือกุหลาบค่ะ เตรียมรอบานแล้ว อันนี้ชมสวนด้านนอก นอกจากกุหลาบแล้วมีอะไรอีก ฟ้าประทานพรสีขาว กุหลาบสีชมพู ให้ค่ะโซนต้นกุหลาบ พบเจอ Happiness ที่กำลังจะออกดอก อุ้ย Happiness ที่กำลังจะบานค่ะคุณผู้ชม Happiness นี่ถูกตัดต้นนะคะ ทองอุไรก็ถูกตัด ดู แต่ยิ่งตัดนะคะ เขายิ่งแตก แตกใบอ่อนเยอะแยะเลย ที่ตัดเพราะว่าเราทำรั้วใหม่ค่ะ สีงามเชียว ว้าว Happiness อย่างสวยเลย ฟ้าประทานพรสีชมพู ค่ะสำหรับในพื้นที่สวนนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่เล็กๆ เราสามารถที่จะปลูกหลายๆอย่างรวมกันนะคะ แต่ให้จัดเป็นเป็นหมวดหมู่เป็นสัดส่วน คิดว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อันนี้โซนสีเขียวนะคะ ก็จะมีฟิโลทอง นี่คือฟิโลทองนะคะ ฟิโลทอง แล้วก็ทองอุไร อุ้ยทองอุไรหน้าบ้านนะคะ ฟิโลทอง ทองอุไร ฟ้าประทานพรนะคะ ต้อยติ่ง ต้อยติ่งสีชมพู สีม่วง สีขาวนะคะ นี่คือฟิโลทอง ยังงามเลยค่ะ อิงอาศัยอยู่ด้วยกัน แล้วมีอะไรอีก นี่ต้นยอ ใบยอ แม่บอก อันนี้แม่ให้มาค่ะ เลี้ยงก็รอดอีก แล้วก็ ผสมผสานหลายๆ ต้นนี้คือลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรมีดอกเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลิ้นมังกรเขาออกดอกนะคะ เห็นหลายๆต้นหลายๆกอแล้ว ออกดอกสวยเชียว นี่ลิ้นมังกร มีซาเวียด้วยซาเวียยังไม่เฉา เป็นความผสมกลมกลืนกันในสวนค่ะ อันนี้ ดูใบ แต่ ใบที่ไม่ใช่ใบเขียวนะคะ มีสีแดงๆแทรกอยู่ เศรษฐีขอดทรัพย์ เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์แดง โห ต้นนี้ มันเป็นแจกัน ประดับอยู่ในสวนโซนสีเขียวเลย นี่ค่ะโซนใบเขียว วาสนาผู้ใดน้อมีสองต้น วาสนาราชินี และ วาสนาอธิษฐานนะคะ นี่เคยทำคลิปวาสนาให้ให้ฟังแล้วนะคะ อันนี้มาในมุมสูงคุณผู้ชมคะ ฟอกอากาศด้วยนะคะ หนวดฤาษีหรือเคราฤาษีมีเดฟด้วย แล้วก็มีกล้วยไม้ที่พร้อมจะบาน นี่ค่ะ ชมสวนในพื้นที่จำกัด แต่อัดแน่นไปด้วยออกซิเจนนะคะ เศรษฐีวิลสันนี่ไม่ให้มาอีกแล้วค่ะ สวย กำลังที่จะนำมาหลบแดด สีสันก็จะเป็นสีเขียวๆแล้ว ไม้น้ำแล้วก็มีนะคะ นี่ไม้น้ำจอกแหน เอาละค่ะคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมที่ เข้ามาชมสวนด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ